หลักการง่ายๆนะในการที่จะซื้อรถโชว์รูมตี๋รถสวยเนี่ยคุณลูกค้าถามมามากเลยนะว่าดาวเท่าไหร่เดี๋ยวเฮียตี๋จะสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆทุกอาชีพถ้ามีเครดิตดีเพียงแค่หนึ่งเดือนสามารถฟรีดาวน์รถที่โชว์รูมตี๋ได้ทุกคันแต่ขอให้มีอยู่ในเงื่อนไขรายได้ต้องสองเท่าของค่างวดถ้ารายได้ไม่ถึงแต่ยังอยากประสงค์จะฟรีดาวน์อยู่ก็หาคนกู้ร่วม
ผู้ร่วม
มารวมไม่ได้แต่คนที่มีเครดิตนะถ้าทำงานบริษัททำงานโรงงานรับราชการหรือรัฐวิสาหกิจต้องผ่านโปรก่อนคือมีเครดิตหนึ่งเดือนไม่ใช่ว่าทำงานหนึ่งเดือนนะเพราะบาง
Okay.
ครับผม
ท่านบอกว่าทำงานหนึ่งเดือนได้ไหมนะต้องผ่านโปรต้องไม่ติดแบล็คลิสต์ต้องไม่มีล่าช้าข้ามงวดและเครดิตดีหนึ่งเดือนหมายถึงอะไรหมายถึงเคยผ่อนสินค้าไม่ว่าจะเป็นผ่อนบัตรเครดิต
ครับผม
ผ่อนอีออน
อ่า
ผ่อนเฟิร์สช้อย
ซิงเกิล
ผ่อนซิงเกอร์
ครับผม
ผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนรถยนต์
ครับผม
ผ่อนบ้านหนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะฮะอ่าโอเคก็สามารถมาฟรีดาวน์ได้แล้วแต่ก็อย่าติดแบล็คลิสต์อย่ามีล่าช้าข้ามงวดล่าช้าข้ามงวดหมายถึงอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายกันอีกนะไหนๆให้ความรู้แล้วต้องให้ความรู้ให้กระจ่างล่าช้าข้ามงวดหมายถึงว่าเราเนี่ยไปซื้อมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง
ครับผม อ่านะครับผม อืม
เราต้องผ่อนทุกๆวันที่หนึ่งของทุกๆเดือนพอถึงวันที่หนึ่งปุ๊บเรายังไม่ชำระพอเลยไปวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าอันนี้ถือว่าล่าช้าแต่ยังไม่ข้ามงวดแม้กระทั่งมันเลยไปถึงวันที่สามสิบเราค่อยไปชำระวันที่สามสิบอันนี้ก็ถือว่าเครดิตปกติอ่ะถ้าข้ามงวดเนี่ยมันต้องข้ามไปงวดวันที่หนึ่งของอีกงวดหนึ่งอ่ะถ้าอย่างนี้ล่าช้าข้ามงวดอ่ะโอเคนะคุณลูกค้าจะได้ทำความเข้าใจส่วนคนที่กู้ร่วมหรือรวมรายได้เนี่ยจะติดแบล็คลิสต์ก็ได้จะล่าช้าข้ามงวดข้ามอะไรก็ได้หมดไม่
ครับ อ่า ใช่ ไม่ตรวจ
ทางธนาคารเขาเขาเขาไม่ยึดถือไม่ตรวจนะอ่ะโอเคเนาะแล้วกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มไม่มีเครดิตกลุ่มไม่มีเครดิตเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่ากลุ่มประวัติใสๆ
ใช่ครับ ครับผม อืม
นะกลุ่มเนี้ยไม่เคยผ่อนสินเชื่อไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยกลุ่มเนี้ยต้องไม่เคยไปยื่นสินเชื่อใดๆมาก่อนด้วยต้องใส่จริงๆคือภายในหกเดือนเนี่ยต้องไม่เคยไปยื่นอะไรมาเลยเพราะบางท่าน
ใช่ครับผม
Okay.
เคยไปยื่นบัตรเครดิตยื่นอะไรแล้วมันไม่ผ่านฮะอย่างนั้นไม่ได้ต้องไม่เคยไปยื่นอะไรมาก่อนเลยนะฮะแล้วมาซื้อรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยก็ดาวขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่บางรุ่นบางคันฟรีดาวน์ได้เพราะฉะนั้น
ครับ
เฮียตี๋ถึงบอกไงให้ฝากเบอร์โทรมาดีกว่า
ใช่ครับผม
นะให้มาแล้วเซลล์ก็ให้ความรู้
ปรึกษากัน
นะปรึกษากัน
อ่าครับผม
นะ